ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ Xadv นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็มาแก้ปัญหาโช้คหน้ากระแทกนะอาการประจำรถนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อัปเกรดสปริงนะครับ เซ็ตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปก็ก็ขี่ดีเลยนะครับ อันนี้นี่สี่ปี ขี่แค่เท่าไหร่อ่ะ สามพันโลนะครับ เพราะว่าช่วงล่างไม่ดีก็ไม่ค่อยอยากขี่นะ อันนี้ทำเสร็จแล้วรับรองว่าติดใจแน่นอนฮะ น่าจะได้ขี่ใช้งานจริงจังได้ไปเที่ยวแล้วล่ะนะครับ เราอัปเกรดสปริงนะครับของ Yss นะฮะ ตัวนี้ดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ต้องไปถึงชุดคาทิกก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการ performance ขั้นสุดนะครับ ถ้าต้องการก็ <coughs> คาทิกตัวนี้มีของ Yss นะฮะ ตัวเลือกดีนะตัวเนี้ย ความสูงเดิมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้ความสูงที่เพิ่มขึ้นนะครับ งบประมาณประมาณ หมื่นเก้านะครับ ไม่เกิน สองหมื่น บาท ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าของ Xadv นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดสปริงด้วยสปริงของ Yss นะครับ ตัวนี้ <coughs> มีความโตกว่าของเดิมนะครับ รับแรง ได้ดีกว่านะครับ จะขี่ขึ้นคอสะพานหรือว่าจะโดนหลังเต่าอะไรเงี้ย ก็จะไม่ปักอีกต่อไปนะครับ เราก็จะ setting กับน้ำมันของ Ohlins นะครับ ก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ สามารถที่จะขับขี่ไปในทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็น preload tube นะครับ ตัวนี้นี่บางนิดเดียวเองนะครับ ไม่ได้แข็งแรง ไม่ได้เป็นเหล็ก ไม่ได้เป็นอลูเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือในการทำนะครับ อย่า อย่าเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับ ตัวหนึ่งหลายร้อยนะครับ ดีไม่ดีหนีบนิ้วเลือดไหลอีกนะครับ อย่าเสี่ยงนะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่สมควรที่จะต้องเอาไปเสี่ยงนะครับ ถ้าคุณ รู้จักใช้ เงินในการซื้อความสะดวกสบายบ้างชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราอัปเกรดสปริงของ Yss เข้าไปเรียบร้อยนะครับ นำมาประกอบใส่แผงคอนะครับ ใส่ล้อนะครับ ทุกอย่างไขด้วยมือนะครับ ไขด้วยมือนะครับ อย่าใช้ power tool ยิง นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสผิดพลาด ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ แต่ผมไม่รีบนะครับ ผมไม่รีบ ลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็ไม่รีบนะครับ ใครรีบก็บอกแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ตรวจเช็คลูกปืนล้อนะครับ ตรวจเช็คผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ครับเมื่อเราประกอบ เข้าไปเรียบร้อยเราทำการไขแผงข้อก่อนนะครับ แผงข้อเนี่ยก็เป็นเบอร์เบอร์สิบเองนะครับ ก็ต้องใช้ประแจขนาดหนึ่งทับสี่ นะครับ ถ้าเราใช้ใหญ่กว่านั้นแรงมันจะโอเวอร์นะครับ น็อตเบอร์สิบเกี่ยวนิดเดียวนะครับ ปึ๊ดเดียวก็รูดได้นะครับ แผงคอเสร็จก็มาต่อที่ น็อตคาลิปเปอร์นะครับ ตัวนี้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ก็ ตอนนี้ก็ไขด้วยแรงเยอะอยู่นะ สี่สิบห้า นิวตันนะครับ บังโคลนนะครับ หนึ่งทับสี่ นะครับ ถ้าเราใช้ขนาด หนึ่งทับสอง ไขเนี่ย แรงมันจะเกินนะครับ เซนเซอร์ เอ บี เอส นะฮะ น็อต เพลาล้อนะฮะ ก็ ใช้ประแจใหญ่สุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไขได้แรงเยอะนะ หกร้อยหกสิบ นิวปอนด์นะครับ ทำรถคันหนึ่งใช้ประแจสามขนาดนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับ รอบคอบ ครับ น็อต น็อตล็อกเพลาล้อนะครับ ไขด้วยมือครับ จากนั้นก็กดด้วยประแจ ประแจทออีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ อัปเกรดสปริงนะครับ แก้ปัญหากระแทกนะครับ ของ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แก้ทางอื่นหลงทางนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ได้ไปลงในเพจอื่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเป็นการว่าไปดิสเครดิตนะครับ คนที่มีความเชื่ออะไรก็ ก็ตามนั้นนะครับ ใครที่ ลอง ลองดูแล้วแล้วมันยังกระแทกก็มาแก้นะครับ ก็มาแก้ ถ้าไปทำอย่างอื่น วิธีอื่นแล้วมา มันยังกระแทกก็มาแก้แล้วกัน อัปเกรดสปริงนะครับ เป็นทาง เป็นทางจบปัญหานะ แก้ปัญหาที่ตรง ตรง ตรงเหตุนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวไปให้เจ้าของได้ทดลองกันดูว่ามันนุ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ เนี่ยนุ่มแล้ว
อืม มันไม่ยุบเยอะแล้วเนาะ
ใช่ครับ มันจะไม่กระแทกแล้วครับ นุ่มแล้วคันนี้ขี่สบายแล้ว